คนเยอะนะใช่ไหม
ติปะโกโสสัมปันตังอัตตมา
ขึ้นรถแพท
วันนี้เรามาไหว้พระที่วัด วัดใหญ่ชัยมงคล คนเยอะมากเลย
ไป ครบเก้าวัดไหม
วันนี้น่าจะครบเก้าวัด
ตอนนี้ก็ประมาณสิบโมง
สิบโมงเริ่มวัดแรก อืมมีของกินด้วย อืมข้าน้อยอยากกินกาแฟแล้ว
โอ้โหแวะเสร็จแล้ว อ่ะ
ข้าน้อยกินกาแฟก่อน
โอเค กาแฟ
กาแฟ ขอกินกาแฟก่อนนะ
ไปลุยต่อ
ง่วงนอน
โอ้โห เดี๋ยวไหว้พระก่อน นู่นข้างหลัง สวยเลยว่ะ
เดี๋ยวจะพาขึ้นบันไดนะ
ฮะ
ขึ้นบันไดสูงๆอ่ะ
นู่นนู่นนู่นตรงนู้น เดี๋ยวมีคนร้องไห้นะ <laughs> ไป <coughs>
ทำไมกาแฟเปรี้ยว
ฮะ
กาแฟเปรี้ยว
อร่อยป่ะ เดี๋ยวไปบอกเจ้าของร้านเขานะ เดี๋ยวไหว้พระก่อนเนาะ พระนอน นี่วัดใหญ่ชัยมงคลเอามาให้ด้วยนะ
ของตาย เออของตายยังไม่ได้ลง
เดี๋ยวพาไปเบิ้งมุมนี่สวย พระนอน
คนเยอะมาก
ยะถาปิเตลาวิปุราณทัง อาจ
ไปเดินไปตรงนู้น
ปาปะสาสมันตาอนุปรยโยเมโพเดตายตุทิสาเอวังจลายจมะจุยาทิวัตันติปังโท
อะไรไม่ร้อน
นินลตังนังนาอันติยานาชาภิว
สวยมาก
เอนะสังกาย
แพทขึ้นข้างบนป่ะ
นะ
เยตุง
นู่น
ขึ้นไหม
คะเนนวันตมาหิบันติปะโกโสสัมปันตังอัตตมาสโย
คนเยอะนะขึ้นไหม
โอ้
โหเต
มีแต่หนักแน่
เม จะสังเทจะพิโล สังจังนิเว
ไป
สเยโยธัมมกัง
เดินเดิน
ต เยนวายกายอุปเกตสาหิเทวนังปสังสัง
ตอนเรามาช่วงนั้นมันเย็นนะ อากาศเย็นตอนนี้เริ่มร้อนแล้ว เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศ อันนี้วัดแรกวัดแรกครับ
ไปขึ้น
ฮะ
ขึ้นโอ้คนเยอะจังวะ
คนเยอะเหรอ
อืม ขึ้นไหม
สวย
โอ้คนเยอะ
ไปเดินขึ้นไป ไปโยนโยนนั่นไม่ใช่เหรอข้างบนน่ะเหรียญไม่ใช่เหรอ
อืม
ไป ขึ้นเลยเดิน let's go เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับ จังไดก็มาแล้ว ข้างบนเย็นนะ <laughs> ข้างบนข้างบน เย็นเจี๊ยบ ไปโยนเหรียญโยนเหรียญ บรรยากาศข้างใน โยนยัง เดี๋ยวโยนเหรียญก่อนครับแป๊บนึง โยนเหรียญ โอ้ผมมาเยอะจัง โยนลงไปข้างล่าง ตอนนี้ก็สิยางลงครับ <laughs> ขึ้นไปซอยนี่ก็ได้นะ ขึ้นไปนี่ก็ได้ ไป เมื่อกี้ลงมาจากตรงนั้นนะ มันนี่ฮ้อนๆเนี่ย ไก่ มันนี่มีไก่ผ้าทั่วไก่เอ่อไป
ไป ไปไหน
เอาแค่ตรงนั้นก็พอละแล้วก็ไปวัดต่อไป เข้าเฟรมด้วย
นู่น
เนี่ยมุมเนี้ยที่ว่าถ่ายติดสาวตอนนั้นนะ
เออ
ใช่ป่ะ มุมนี้เดี๋ยวไปถ่ายมุมนี้ เก็บมุมนี้อีกนิดนึง อันนี้เป็นเอ่อ จำลองใช่ป่ะ เป็น เขาจำลอง โอ้ตรงนี้ ตอนนั้นมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนี่ย
ใช่
ที่เรามา นี่มุมนี้สวยเลย เดี๋ยวให้เบิ่งมุมกว้างก่อน ปุ๊บมุมกว้างครับ เฮ้ยเอ้ยไม่เห็นยอด สวยมากครับมุมเนี่ย
โอ้
ปะกลับ
ไปวัดอื่นต่อ ต่อไปวัดที่สองวัดพนัญเชิง
เนี่ย สวยมากมุมนี้
วรวิหารอืมรถเยอะมาก
ดูดิ แดดแหมน้ำมันเนี่ย
แดดร้อนมาก
สิครบเยอะ ครบกับวัดบ่ เจ้ามีมงจอดบ่วะ ซ้ายมือมีป่ะ ไม่มี
ไม่มีมันเป็นร้านค้า
อ่ะเดี๋ยวเราลงไปให้อาหารปลากัน เนี่ยตัวหน่อยๆนี่นะ ตัวเล็กอ่ะ
ปลาหางแดง
ลูกมันหรือเปล่าวะ
โอ้ เป็นอาหารปลาดีกว่าปะ
เนี่ยตัวเล็กเนี่ยอยู่ริมๆอ่ะ ปลาอะไรวะเนี่ย ไปให้อาหารปลาก่อน